Touch of your love is enough to knock me off of my feet. Just a touch of your love, just a touch of your love.
ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ มาดูยิมโนกันนะคะ มาดูแคคตัสกันนะคะ ที่ กราฟไว้วันก่อนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ประมาณนี้ค่ะ มันยังอยู่นะคะ <laughs> มองไม่เห็นนะเดี๋ยว มันยังอยู่ มันยังอยู่ เหมือนรากจะงอกนิดหน่อยแล้วนะคะ มันออก ออกรากนิดหน่อยแล้ว อันนี้มองไม่ค่อยเห็น นี่แน่นเลย นี่ดูชัดหน่อย นี่ สำหรับสองต้นนี้นะคะ มันคืออะไรนะคะ ก็คือ ลองใช้วิธีการ ปาดยอด ออกนะคะ แล้วก็ลองดูว่า มันจะแตกยอดออกไหมนะคะ อันนี้หนึ่งประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ ยังยังไม่ออกยอดนะคะ ยังไม่ ยังไม่มี แต่ว่า ต้องสังเกตตรงนี้นะคะ มันยังโอเคอยู่ มันยัง มันยังเขียวอยู่ น่าจะโอเคนะคะ เดี๋ยวคอยติดตามตอน คอยติดตามต่อไปนะคะ ว่า จะเป็นอย่างไร ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Touch of your love is enough to knock me off of my feet. Just a touch of your love, just a touch of your love.